สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราไปอยู่ที่ช่อง salmon-zaa channel วันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีค่ะ
อ่าแต่สะพานแขวนที่เรากำลังยืนอยู่ตอนนี้ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างจังหวัดสระบุรีกับ จังหวัดนครราชสีมาตรงอำเภอปากช่อง สะพานแขวนตรงนี้เป็นจุดเชื่อมระหว่าง อำเภอมวกเหล็กกับอำเภอปากช่องของนครราชสีมานี่เรากำลังเข้าสู่เขต ภาคอีสานนะครับจากภาคกลางจะคือจังหวัดสระบุรี เข้าสู่ภาคอีสานคือจังหวัดนครราชสีมาที่อำเภอปากช่อง เขาจะมีป้ายบอกว่าชาวปากช่องยินดีต้อนรับ อ่าเราก้าวเท้าเข้าสู่เขต ภาคอีสานเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้เรายังยืนอยู่ภาคกลางอยู่
สระบุรีอ๋อนี่ปากช่อง
มาเที่ยวน้ำตกมวกเหล็กนี่
นครราชสีมา ไปสองจังหวัด
ได้สองจังหวัดเลยในครั้งเดียว
ไม่เรื่องเลย
นะครับ ถ้าเดินกลับไปก็คือจังหวัดสระบุรีภาคกลาง อ่ะแซลมอนเดี๋ยวเราไปเที่ยวน้ำตกเราต้องเดินกลับไปภาคกลางคือจังหวัดสระบุรี
ใช่
ที่อำเภอมวกเหล็ก อ่ะกลับไปยังดินแดนของภาคกลาง
อย่าวิ่งนะสะพานตัด
สะพานแขวนนี่ค่อนข้างจะแกว่งไปแกว่งมาต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เขาไม่ให้เดินขย่มด้วยนะฮะไม่รู้ว่ากลัวสะพานหลุดลงไปหรือเปล่า อ่ะกลับสู่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีแล้ว อ่าเดี๋ยวไปกันที่น้ำตกเลยไปดูความสวยงามของน้ำตกมวกเหล็ก เจ้าหน้าที่เตือนว่าอันตรายนะฮะโขดหินอาจจะมีการลื่นนะฮะลื่นหล่นลงไปได้ อ่าเรามาชมความสวยงามของน้ำตกมวกเหล็กของอีกมุมหนึ่งที่อยู่ที่เราอยู่ฝั่งของภาคอีสานกันนะครับ คือตอนนี้เราอยู่ยืนอยู่ฝั่งของจังหวัดนครราชสีมาตรงอำเภอปากช่องนะฮะ มุมนี้มองน้ำตกมวกเหล็กไปก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเราลงไปชมความงามใกล้ๆกันเลย
มามานานแล้ว
อ่านี่คือ นี่คือมองจากฝั่งของอำเภอนครราชสีมาอำเภอปากช่อง
ถ้าเดินพอเดินไม่เชื่อนะ
รู้สึกดูจากฝั่งนี้จะเห็นชั้นของน้ำตกได้ชัดกว่าฝั่งที่ยืนอยู่ตรงฝั่งจังหวัดสระบุรีนะครับ ที่เห็นคนยืนอยู่ไกลๆนั่นคือฝั่งจังหวัดสระบุรี อ่าแซลมอนสวยไหมบอกเพื่อนๆหน่อย
สวย
ตอนนี้เรายืนอยู่ฝั่งไหน ฝั่งจังหวัด
ฝั่งนครราชสีมาตรงปากช่อง
อ่า อ่าอำเภอปากช่อง ครับตามความเห็นส่วนตัวของผมนะฮะเรามายืนอยู่ฝั่งตรงจังหวัดนครราชสีมา จะเห็น ชั้นของน้ำตกสวยงามกว่าเอ่ออยู่ตอนยืนอยู่ที่ฝั่งของจังหวัดสระบุรีนะฮะ เห็นชั้นโขดหินของน้ำตกสวยงามเลย อ่าแล้วก็มองยาวๆไปเป็นลำธารนะครับไหลไปเรื่อยๆ อ่าสวยงามนะครับ